มาเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่สามสิบนาที มา เสร็จแล้ว
ยังไม่ไปไหนเลยท้องอ่ะ
มายัดมันให้มันลงไป
กินลูกชิ้นลูกหนึ่ง
สัดเลยค่ะ
ท้อง
อืม หืมเจ๊
อร่อยค่ะ
เจ๊อร่อยจริง
อืมเดี๋ยวก่อนอิ่ม
อืมหนูก็กินของเจ๊ไปแล้วหนูก็กินอันนี้อีกนะเนี่ย
เออ
จริง
ยังมีอีกนะพรุ่งนี้ให้กินอีก
อืม
แบ่งไว้ให้โอมไหมล่ะ
ฮะ
มาเมื่อไหร่
โอ้ยไม่ได้มา สิ้นเดือนนี้เจอกันวันเดียว
แกงไหมครับ
เดือนนี้เจอกันนวลยี่สิบเก้ายี่สิบสามสิบ
หาเงินไป
เขาอยู่กับลูกก่อน ไปอยู่กับลูกก่อนเขาบอก เขาให้หนูไปเสาร์จะถึงนี้แหละเขาบอกว่า ฉันงั้นฉันยังไม่ไปหรอกเพราะว่าจะมีน้องมาใหม่ เดี๋ยวฉันดูเขาก่อน เดี๋ยวจะว่าไปหยุดสิ้นเดือนนะ หืมน้ำซุปอร่อยมาก
น้ำกินได้นะ น้ำยานะเนี่ย
น้ำอะไร
มันเป็นยา อีตานั่นหิวมา น้ำสามขวด ทุกสิ่งทุกอย่างฉีดปากฉีดตัว
อืม
อืม โอ้โห คิตตี้ได้กินแตงโมเราบอกติตี้
อืม
แตงโม เต็มคาราเบลเลยนะเธอ
อะไรอ่ะ บีบอก ลูกชิ้นมีเยอะกินเลย
คนเท่าไหร่
ฮะ
คนเท่าไหร่ ของคนเราเนอะ
เอาหมื่นเดียวพอ
เอ๊ะ
อืม แซ่บ มีแห้ง โอ้ยขออภัย มา
กินค่ะ
แซ่บแซ่บ
แล้วเรียบร้อย สู้เอาเด้อ
ช้อยคิวพอดี แม่บอก
ช้อยมาเหรอ ช้อยใคร
ช้อยนาเบ
ช้อยไม่คิวพี่
อ๋อ
ช้อยมาพี่
อ๋อหลายแท้
สามพัน อะไร
กิน
ยังไม่กิน ใจเย็น
มีเพื่อนกิน
ๆค่อยเต็มท้องค่อยแหม อืม
เธอกินของใจแล้วเขาก็งัด อยากกิน เอาไปให้เอาไปให้มันชิม
เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่หีโอ้สุมาเถอะ <laughs> ลืม